เขาว่ากันว่าถ้าคุณไม่อ่านประวัติศาสตร์ คุณจะตาบอดหนึ่งข้าง แต่ถ้าคุณอ่านประวัติศาสตร์ คุณจะตาบอดสองข้าง เรื่องราวลึกลับในประวัติศาสตร์ยังคงมีอยู่มากมายที่เรายังหาคำตอบไม่ได้กันนะครับ เรื่องราวแต่ละเรื่องราวมีทั้งความจริงและก็ความเท็จซ่อนอยู่ครับ คนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆเท่านั้นแหละที่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและความจริงเป็นอย่างไร เราคนรุ่นหลังก็ได้แต่รวบรวมหลักฐานและก็วิเคราะห์วิพากษ์กันไปนะครับ โดยต้องใช้ดุลยพินิจและก็วิจารณญาณเยอะๆด้วยนะครับ Choice of History สวัสดีครับ EP นี้ขอนำเสนอกรณีสวรรคตของรัชกาลที่ 2 ที่เขาล่ำลือกันว่าอาจเป็นการลอบปลงพระชนม์นั่นเอง ผมขอเริ่มเรื่องราวแบบนี้แล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อมีการผลัดแผ่นดินครั้งรัชกาลที่ 2 มาเป็นรัชกาลที่ 3 ถ้าเราดูข้อความตามพระราชพงศาวดารฉบับเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ก็จะพบว่ามันมีเงื่อนงำครับ มันมีเงื่อนงำในการสวรรคตจริงๆ ซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ผู้แต่งราชพงศาวดารนี้ ก็จงใจจะเขียนให้กรณีสวรรคตครั้งนั้นผิดปกติครับ โดยในพระราชพงศาวดารกล่าวไว้ว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดำรงราชสมบัติมาตั้งแต่ปีมะเสงเอกศก มาถึงณวันพุธเดือน 8 แรม 4 ค่ำปีวอกชศก ทรงพระประชวรให้มึนเมื่อยพระองค์ เรียกพระโอสถชื่อจานในเพชรข้างที่ที่เคยเสวยนั้นมาเสวย ครั้นเสวยแล้วให้ร้อนเป็นกำลัง เรียกทิพโอสถมาเสวยอีก พระอาการก็ไม่ถอยให้เสื่องซึมไป แพทย์ประกอบพระโอสถถวายก็เสวยไม่ได้ มิได้ตัดสิ่งใด จนมาถึงณวันพุธเดือน 8 แรม 11 ค่ำ เวลาย่ำค่ำแล้ว 5 บาท เสด็จสู่สวรรคต ก่อนจะไปต่อนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ก็คือ จานในเพชรเนี่ยนะครับ มันคือยาสามัญพื้นฐานทั่วๆไปนั่นเองนะครับ มันคือยาสามัญประจำวังนั่นเองครับผม ซึ่งประเด็นที่น่าคิดและชวนให้สงสัยก็คือ พระอาการประชวรที่เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วน และนำไปสู่การสวรรคตอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนแรกเมื่อเกิดพระอาการประชวรมึนเมื่อยพระองค์เนี่ย แต่เมื่อเสวยพระโอสถแล้วกลับกลายเป็นว่าพระอาการหนักขึ้นกว่าเดิมครับ และเมื่อเสวยพระโอสถขนานใหม่ พระอาการก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีก จนเสด็จสวรรคตในเวลาอันสั้น ทั้งๆที่มีพระชนมพรรษาเพียงแค่ 56 พรรษาเท่านั้นครับ แต่สิ่งที่มันกลายมาเป็นประเด็นสำคัญและก็ชวนสงสัยก็คือ เพราะอะไรเมื่อเสวยพระโอสถแล้วจึงเกิดพระอาการร่างกายร้อนผิดปกติครับ ตรงนี้เองครับที่มันกลายมาเป็นช่องว่างให้เกิดเงื่อนงำหรือข้อชวนสงสัยนั่นเอง เพราะถ้าหากกรณีนี้เป็นคดีลอบปลงพระชนจริงนะครับ และถ้ามีการวางยาพิษจริงๆ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการวางยาพิษก่อนพระอาการประชวรจึงทำให้ยาสามัญประจำวังเนี่ยไม่สามารถถอนพิษได้ครับ หรือเป็นไปได้แม้กระทั่งว่ามีการสับเปลี่ยนพระโอสถจานในเพชรด้วยยาพิษตัวอื่น เมื่อเสวยเข้าไปแล้วจึงมีพระอาการร้อนเป็นกำลัง จนกระทั่งทรุดหนักในเวลาต่อมาครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีข้อน่าสงสัยหลายอย่างนะครับซึ่งผมจะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังต่อไปนี้ครับ กรณีน่าสงสัยอย่างแรกก็คือการฝืนบวชในลางร้ายครับซึ่งเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยออกบวชก่อนพระพุทธเลิศหล้านภาลัยจะเสด็จสวรรคตเพียงไม่กี่วันเองนะครับ หากเราไล่เรียงกันตามพระราชพงศาวดารนะครับก็จะพบว่าการผนวดของเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยมันเป็นไปตามพระฤกษ์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วก็คือเตรียมการล่วงหน้าที่จะบวชไว้แล้วนะครับแต่ว่ากรณีสวรรคตที่เกิดขึ้นอย่างชวนสงสัยเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากผนวดได้ไม่กี่วันนั้นต่างหากครับมันเลยทำให้การผนวดครั้งนี้เนี่ยเป็นจุดสนใจขึ้นมาได้และทำไปทำมานะครับเรื่องนี้อาจจะกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญชิ้นหนึ่งในคดีนี้ก็เป็นได้นะครับผมขอสร้างความเข้าใจกับท่านผู้ฟังตรงนี้ก่อนนะครับเผื่อมีท่านผู้ฟังท่านไหนยังไม่รู้นะครับก็คือว่าเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยเป็นพระยศในขณะนั้นนะครับตอนที่ยังไม่ครองราชย์นั่นเองเมื่อครองราชย์แล้วท่านก็คือรัชกาลที่4นั่นเองนะครับซึ่งมันมีบันทึกว่าเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยทรงผนวดในวันพุธที่7กรกฎาคมพุทธศักราช 2367 ครับแต่สิ่งที่น่าสนใจในงานพระราชพิธีทรงผนวดนี้ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยยังทรงมีพระพลานามัยเป็นปกตินะครับและก็ได้ออกถวายเครื่องบริขารและไตรจีวรแต่เจ้าฟ้ามงกุฎด้วยแต่อีกเพียง7วันต่อมานะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยก็ทรงเริ่มมีพระอาการประชวรตั้งแต่วันพุธที่14กรกฎาคมพุทธศักราช 2367 ครับและถัดจากนั้นอีก7วันนะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยก็เสด็จสวรรคตในวันพุธที่21กรกฎาคมในปีเดียวกันนั่นเอง นี่คือลำดับเวลาและเหตุการณ์ในพระราชพงศาวดารฉบับเจ้าพระยาทิพากรวงศ์นะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าทุกเหตุการณ์เนี่ยมันก็เป็นปกติดีใช่ไหมครับโดยเฉพาะการที่เจ้าฟ้ามงกุฎทรงผนวดก่อนการสวรรคตนั้นเนี่ยมันไม่มีเหตุหรือมีข้อสงสัยอะไรเลยนะครับเพราะว่าพระอาการประชวรนั้นเกิดขึ้นภายหลังถึง7วันและพระเจ้าอยู่หัวก็ยังเสด็จออกในพระราชพิธีทรงผนวดเจ้าฟ้ามงกุฎด้วยพระองค์เองอีกด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีข้อมูลที่ชวนให้ฉุกคิดและก็น่าสงสัยอีกแหละนะครับเพราะว่าที่เกิดข้อสงสัยเนี่ยคือขณะนั้นเนี่ยเจ้าฟ้ามงกุฎนะครับมีพระชนมายุไม่ถึง20พรรษาครับซึ่งยังขาดอีกประมาณ3เดือนจะครบ20พรรษานั่นเองแต่โดยธรรมเนียมทางโบราณราชประเพณีเนี่ยสามารถอนุโลมให้นับตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาได้อีก6เดือนข้อนี้จึงไม่เป็นปัญหาว่าเวลาที่ทรงผนวดนั้นเนี่ยทรงมีพระชนมายุครบบวชพอดีครับไม่ใช่การบังคับบวชทั้งที่พระชนมายุไม่ถึงครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับใช่ว่าการผนวดครั้งนี้ของเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยจะปกติราบรื่นไปเสียทั้งหมดนะครับตรงกันข้ามนะครับก่อนการผนวดนั้นเกิดเหตุอันเป็นลางร้ายที่สมควรอย่างยิ่งเลยที่จะยกเลิกการผนวดครั้งนี้หรือว่าเลื่อนออกไปเสียด้วยซ้ำครับ แล้วเหตุร้ายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นล่ะ เอาละไปกันต่อเลยนะครับ โดยเหตุร้ายที่เกิดขึ้นนะครับ มันมีบันทึกอยู่ในจดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวีนะครับ ซึ่งเป็นพระขนิษฐาในรัชกาลที่ 1 นั่นเอง ท่านทรงระบุไว้ว่า ณวันเสาร์แรม7ค่ำเดือน 8 เสด็จออกถวายทรงประเครนเสด็จขึ้น วันนั้นพญาปราบไตรจักรกอดเสาเบญจพาสร้องก้องสนั่นไม่จับหญ้ายกงวงฟาดงาน้ำตาไหล ทั้งพญาสินทัพชาติกับโคอุสุภราชสโมสรสังวาสกันที่ศาลาสารบัญชี คนดูอื้ออึงเสียงแซ่กับพญาปราบร้องเพลาเดียวกัน แต่พญาปราบร้องอยู่จนวันแรม10ค่ำเดือน 8 เพลาค่ำเสด็จสวรรคตอยู่ในราชสมบัติ 14 ปีกับ 10 เดือน ซึ่งถ้าเราแปลความหมายจากจดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวีนะครับ ก็คือว่าในวันนั้นนะครับพญาช้างเผือกที่ทรงเลี้ยงไว้เนี่ยนะครับ มันร้องดังมากแล้วก็ไม่กินหญ้าเลยนะครับ รวมถึงกับพระโคที่เลี้ยงไว้2ตัวเนี่ยนะครับ มันทำการมีเพศสัมพันธ์กันต่อหน้าผู้คนที่ลุมดูเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ซึ่งตอนที่พญาปราบร้องหรือพญาช้างเผือกร้องเนี่ยนะครับ มันตรงกับวันที่เสด็จสวรรคตพอดี มันจึงทำให้เป็นลางร้ายและตั้งข้อสงสัยกันในกรณีนี้กันครับ ด้วยการที่พระองค์ทรงประชวรแล้วก็มีพระอาการหนักนะครับ แล้วก็สวรรคตอย่างทันท่วงทีเนี่ย มันจึงทำให้คิดได้ต่างๆนานานะครับ ว่ามันเป็นไปได้ทั้งการลอบปลงพระชนโดยยาพิษ หรือว่าการเสด็จสวรรคตโดยพระองค์เอง ด้วยเหตุนี้นะครับ ผมเลยอยากบอกทุกท่านว่าเราก็ไม่ควรทิ้งสมมติฐานเรื่องพระอาการประชวรที่อาจเกิดขึ้นอย่างเป็นปกติก็ได้ ก็คือว่าร่างกายอ่อนแอและพระองค์ก็ทรงพระประชวรไปเองนะครับ โดยที่ไม่มีการวางยาพิษแต่อย่างใดเลยนะครับ เพราะว่าสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยณขณะนั้นนะครับ พระองค์เองก็มีพระชนพรรษา 56 พรรษา ซึ่งก็เข้าขั้นสูงอายุแล้วนั่นเองเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับ ปัญหามันจึงอยู่ที่ว่าถ้าหากเป็นการประชวรจริงๆ ที่ร่างกายผิดปกติด้วยพระองค์เองจริงๆเนี่ยนะครับ มันเป็นการประชวรด้วยพระโรคอะไร จึงเกิดเหตุให้สวรรคตได้อย่างรวดเร็วขนาดนั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มีหลายโรคนะครับที่จะทำให้มีการสวรรคตได้อย่างทันท่วงที เช่นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดในสมองแตกเป็นต้น ซึ่งเรื่องนี้มันยังไม่จบง่ายๆสิครับ เพราะว่ากรณีสวรรคตเนี้ยมีผู้ได้ประโยชน์และก็ผู้เสียประโยชน์ครับ ซึ่งมีข้อให้สงสัยถึงเจ้าจอมารดาเรียม ผมจะพูดถึงเจ้าจอมมารดาเรียมก่อนนะครับ เจ้าจอมมารดาเรียมหรือภายหลังคือกรมสมเด็จพระศรีสุราลัย พระองค์คือใครกันครับ พระองค์คือพระสนมเอกในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นพระราชชนนีของกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์หรือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ของเรานั่นเองนะครับ ทั้งเจ้าจอมมารดาเรียมแล้วก็พระราชโอรสนะครับ ก็คือกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์พระยศในขณะนั้นนะครับ ต้องตกเป็นจำเลยในกรณีสวรรคตนี้ไปเลยครับ เนื่องจากการสวรรคตเนี่ยมันมีเงื่อนงำนะครับ และท่านเป็นผู้ได้รับประโยชน์โดยตรงจากกรณีสวรรคตนี้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเขาเล่ากันว่าพวกเจ้านายในวังเนี่ยนะครับช่วงนั้นเนี่ยได้มีการพูดซุบซิบนินทากันมากเลย โดยมีบันทึกหรือเรื่องเล่านะครับบอกว่าหลังจากที่ทรงผนวดได้เพียง2 สัปดาห์พระราชบิดาของพระองค์ก็เสด็จสวรรคตลงอย่างปัจจุบันทันด่วนพระนั่งเกล้าพระเชษฐาซึ่งมีตำแหน่งสำคัญในราชอาณาจักรและยังคงได้รับสนับสนุนจากพระมารดาซึ่งแม้จะมีฐานะเป็นเพียงเจ้าจอมมารดาแต่ก็เป็นหญิงที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะครับทำให้พระองค์ทรงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้สืบทอดราชสมบัติ ผมต้องทำความเข้าใจและบอกกับผู้ฟังก่อนนะครับว่าตามธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยผู้ที่จะขึ้นครองราชสมบัติได้นั้นอย่างแรกเลยคือต้องเป็นองค์รัชทายาทที่กษัตริย์ทรงแต่งตั้งขึ้นไว้ครับโดยกษัตริย์จะเป็นคนเลือกองค์รัชทายาทขึ้นเองตามแต่ใจตัวเองต้องการนะครับแต่ถ้ากรณีที่กษัตริย์ไม่ได้แต่งตั้งใครไว้นั้นตามกฎมนเทียนบานนั้นน่ะเขียนไว้ว่าให้ตั้งพระราชโอรสองค์โตที่ทรงประสูติแต่พระอัครมเหสีที่มีสิทธิ์ได้รับราชบัลลังก์ต่อจากกษัตริย์พระองค์เก่าเป็นอันดับแรกก่อนซึ่งในกรณีนี้เนี่ยนะครับรัชกาลที่2ไม่ได้ทรงตั้งใครไว้เป็นองค์รัชทายาทและเสด็จสวรรคตไปก่อนนะครับตามกฎมนเทียนบานก็คือพระองค์เจ้าชายทัพกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เป็นพระราชโอรสองค์ใหญ่ของรัชกาลที่2ก็จริงนะครับแต่ท่านประสูติแต่เจ้าจอมมารดาเรียมซึ่งมีฐานันดรศักดิ์เป็นแค่พระสนมเอกนะครับจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะสืบราชสันตติวงศ์นั่นเองผู้ที่มีสิทธิ์โดยชอบธรรมก็คือเจ้าฟ้ามงกุฎหรือรัชกาลที่4ที่เป็นพระราชโอรสองค์โตที่ประสูติแต่สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีซึ่งเป็นพระอัครมเหสีในรัชกาลที่2แต่เรื่องราวมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับอย่างที่คนทราบกันดีแหละนะครับว่ากรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นั้นได้รับเลือกจากขุนนางนะครับเพราะว่าท่านทรงเก่งเรื่องการค้าแล้วก็พระชนมายุมากกว่ารัชกาลที่4ในขณะนั้นด้วยนะครับท่านจึงได้ขึ้นเป็นกษัตริย์รัชกาลที่3แห่งราชวงศ์จักรีนั่นเอง ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเราไม่รู้หรอกว่าเรื่องยาพิษเนี่ยจะจริงเท็จแค่ไหนนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือข่าวลือเรื่องนี้น่าจะมีอยู่จริงนะครับก็คือเรื่องการสืบต่อราชสมบัติของรัชกาลที่3ต่อจากรัชกาลที่2นะครับเนื่องจากพระอาการประชวรของรัชกาลที่2เนี่ยเป็นแค่เพียงแป๊บเดียวแล้วก็เสด็จสวรรคตเลยนะครับและหลังจากนั้นก็เกิดการช่วงชิงราชบัลลังก์ขึ้นนะครับทั้งเจ้าจอมมารดาและก็พระราชโอรสเนี่ยจึงไม่สามารถพ้นไปจากข้อสงสัยของคนในวังไปได้นะครับซึ่งมันจะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่องค์ประกอบในการที่จะกระทำนะครับมันมีอยู่อย่างครบถ้วนเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นเหตุจูงใจเรื่องราชบัลลังก์นะครับการที่เป็นผู้ได้รับประโยชน์จากการสวรรคตครั้งนั้นแต่เรื่องทั้งหมดนี้ก็ไม่อาจจะกล่าวหาได้อย่างสมบูรณ์นะครับเพราะว่ายังขาดแคลนพยานและหลักฐานที่ชัดเจนครับผม สุดท้ายนะครับจึงต้องย้อนมาฟังพยานซึ่งเป็นผู้เสียหายในกรณีนี้นะครับนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่4นะครับว่าท่านทรงให้การถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันนะครับ เป็นที่รู้กันนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเวลาท่านทรงมีพระราชดำรัสหรือพระราชวิจารณ์หรือพระราชนิพนธ์มักจะมีลักษณะที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะครับเมื่อต้องทรงพระราชนิพนธ์ถึงกรณีสวรรคตนี้ก็ยังคงเป็นแบบตรงไปตรงมาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่ทรงถูกแย่งราชบัลลังก์ไปสิ่งที่น่าสนใจก็คือพระราชนิพนธ์ภาษาบาลีนะครับทิ้งเบาะแสไว้อย่างสำคัญเลยโดยเฉพาะสาเหตุที่ทรงผนวดก่อนเหตุการณ์สวรรคตทั้งที่มันมีลางร้ายเรื่องพญาช้างเผือกล้มนะครับทรงพยายามที่จะบอกเป็นในว่าทรงถูกคุกคามในช่วงก่อนเกิดเหตุสวรรคตอันเนื่องมาจากพี่ชายพระองค์ใหญ่หรือกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์มีพระประสงค์ในราชสมบัตินั่นเองซึ่งรัชกาลที่ 4 มีพระราชนิพนธ์ไว้ว่าในการก่อนแต่การนี้พระราชโอรสผู้ประเสริฐพระองค์ใหญ่ของพระราชเทวีเมื่อทรงพิจารณาถึงการอันหนึ่งเทียวทรงเห็นพระราชบุตรผู้พี่พระองค์ใหญ่กว่าพระราชบุตรทั้งปวงอันชนหมู่ใหญ่นับถือแล้วปรารถนาอยู่แม้ซึ่งราชสมบัติของพระราชบิดาครอบงำเสียซึ่งพระราชบุตรต่างพระมารดากันกระทำอยู่แม้โดยพระกำลัง พระราชนิพนธ์ที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับผมคิดว่าผู้ฟังหลายๆท่านน่าจะแปลความหมายของพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 4 อันนี้ออกนะครับว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรบ้างเอาเป็นว่าผมไม่แปลให้แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับผมต้องขอสรุป EP นี้ไว้แบบนี้แล้วกันครับว่าถ้าเราว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยทรงประชวรด้วยพระโรคชราด้วยตัวพระองค์เองแล้วก็เป็นเหตุให้ร่างกายเสื่อมทรุดไปเองเนี่ยนะครับเหตุการณ์นี้ก็จะไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เป็นการสวรรคตอย่างปกติถ้าเราตีความแบบนี้เรื่องนี้ก็จบครับไม่มีแผนสมรู้ร่วมคิดไม่มียาพิษไม่มีการลอบปลงพระชนม์ใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้น แต่ถ้าหากเราพิจารณาอีกด้านหนึ่งนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีประโยคนึงนะครับที่ซ่อนอยู่ในพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 4 ก็คือว่า ท่านบอกว่าต้องหนีบวชก่อนพระราชบิดาจะสวรรคตและสุดท้ายก็ทรงยกอุปไมยอสรพิษเป็นเหตุให้พระราชบิดาทรงประชวรกระทันหันจนไม่สามารถตัดมอบราชสมบัติให้กับผู้ใดได้ถ้าตีความเช่นนี้นะครับเห็นทีว่าเรื่องนี้จะยังไม่จบนะครับ ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไงนั้นนะครับเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นเราไม่สามารถสรุปและตัดสินได้ว่าเรื่องใดเป็นเรื่องจริงนะครับความเป็นไปได้ที่รัชกาลที่ 2 จะทรงสวรรคตเองอย่างทันทีด้วยโรคชราก็มีอยู่นะครับเพราะว่าหลายโรคที่เราพบอยู่ทุกวันนี้ก็มีหลายโรคที่เกิดขึ้นแล้วก็เสียชีวิตทันทีใช่ไหมครับยิ่งสมัยก่อนหยูกยาเนี่ยมันไม่ได้ทันสมัยเท่าสมัยนี้ด้วยนะครับอาจจะเป็นด้วยเหตุนี้ก็ได้นะครับแต่ทั้งหมดนี้นะครับก็คืออีกบทหนึ่งนะครับอีกบันทึกหนึ่งอีกเรื่องราวหนึ่งที่มันเคยเกิดขึ้นจริงในหน้าประวัติศาสตร์ของชาติไทยเรานะครับ และผมขอย้ำอีกครั้งตรงนี้เลยนะครับว่าผมไม่มีเจตนาแอบแฝงใดๆในการนำเสนอข้อมูลนี้เลยนะครับนอกจากนำเสนอเพื่อเป็นความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์เพียงเท่านั้นนะครับผมเคารพและเทิดทูนพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ของประเทศไทยนะครับไม่ก้าวล่วงเป็นอันขาดครับผมขออ้างอิงบทความบางส่วนนะครับที่ผมคัดลอกมาจากศิลปะวัฒนธรรมนะครับฉบับของคุณปรามินทร์เครือทองแล้วก็รองศาสตราจารย์นายแพทย์เอกชัยโควาวิสารัตน์ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้นะครับก็แสดงความคิดเห็นมากันได้เลยนะครับทุกความคิดเห็นผมยอมรับความคิดเห็นของแต่ละคนหมดนะครับและผมก็เคารพความคิดเห็นของบุคคลแต่ละบุคคลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Choice of History สวัสดีครับ